เรียนกันสามคนแล้วเดี๋ยวไปแบ่ง
ถ่ายรูปด้วยนะ
ใช่
ครับวันนี้เขตพระนครลงพื้นที่มาทำอะไรบ้างครับ
ก็ขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อนนะครับ ก็คือตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่นะครับ แล้วก็มีน้องๆทางฝ่ายเทศกิจเขตพระนครเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ก็เป็นนโยบายของผู้บริหารของกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ได้สั่งการให้ทุกสำนักงานเขตนะครับดำเนินการในเรื่องของการจัดระเบียบผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่อยู่ในเขตรับความรับผิดชอบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่เราได้เข้ามานะครับดำเนินการในเรื่องของการติดป้ายไวนิลนะครับ เพื่อเป็นการแนะนำนะครับพี่น้องประชาชนที่อาจจะผ่านไปผ่านมานะครับ ได้ทราบว่าบริเวณตรงนี้นะครับ มีการค้าขายนะครับ สินค้าประเภทใด แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ ชื่นชม หรือก็มีการจับจ่ายใช้สอยอยู่เป็นประจำนะครับ ถนนเส้นยาวตรงนี้ก็คือถนนจักรพงษ์นะครับ ก็จะมีห้างสรรพสินค้าเก่าแก่ก็คือตั้งมั่วเสงนะครับ ในขณะเดียวกันแต่ละซอยนะครับ ก็จะมีผู้ค้านะครับ หลายรายด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ถนนข้าวสารนะครับ ถนนตานีนะครับ ถนนไกรศรีแล้วก็เส้นตรงนี้ก็คือถนนจักรพงษ์นะครับ ทุกซอยก็จะมีผู้ค้าที่ขายสินค้าแตกต่างชนิดประเภทกันนะครับ ส่วนถนนจักรพงษ์ก็จะเน้นในเรื่องของอาหารประเภทขนมหวานนะครับ แล้วก็สินค้าอื่นๆอีกมากมายนะครับ สิ่งที่ทางสำนักงานเขตพระนครโดยฝ่ายเทศกิจนะครับ เข้ามาดำเนินการก็คือเพื่อเป็นการจัดระเบียบให้กับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยนั้นนะครับ ได้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการค้าขายในที่สาธารณะนะครับ โดยในวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ซึ่งแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะได้มีการประชุมพูดคุยซักซ้อมการปฏิบัติงาน ระหว่างเจ้าหน้าที่แล้วก็ในส่วนที่ผู้ค้าจะต้องปฏิบัตินะครับ อย่างเคร่งครัดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ การปฏิบัติงานของพี่ๆเทศกิจเขตพระนครนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจในส่วนของผู้ค้านะครับ ที่ตอนนี้สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านโควิดนะครับ เบาบางลงนะครับ ผู้ค้าก็สามารถที่จะกลับมาทำการค้านะครับ อย่างคึกคักนะครับ ก็ตามที่เห็นในภาพนะครับ ก็ฝากติดตามการทำงานของพวกเรา แล้วก็ให้เป็นเป็นกำลังใจให้กับผู้ค้าด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้เขามาจัดระเบียบในวันนี้
เรารู้สึกยินดีเรียบร้อยดีค่ะ สะอาด
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ วันนี้เขตพระนครลงพื้นที่มาจัดระเบียบทำป้ายติด ปรับปรุงพื้นที่ในวันนี้
ก็สะอาดตา ภูมิใจที่ทำให้ แล้วมันอยู่ในกรอบ เป็นที่สะอาด มันได้ได้ดูเป็นธรรมชาติอีกอย่างนึงคืออยู่ในระเบียบ จะได้ไม่ยื่นออกมาข้างนอก
อนาคต
อนาคตอยากให้ มีหาบเร่แผงลอยอยู่ในระเบียบนี้ตลอด
ใช่ครับ ใช่ เห็นด้วยครับ
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ ของบางลำพูหรือประเทศไทยที่มันมีแม่ค้า การค้าขายของประเทศไทยมันเป็นอันดับหนึ่งแต่ขอให้อยู่ในระเบียบอย่าสกปรก ขอแค่นี้แหละ
อยากฝากขอบคุณผู้ว่าอะไรบ้าง
อ๋อ
ขอบคุณมากที่
ขอบคุณสำหรับผู้ว่านะคะที่มาเป็นผู้ว่าเพราะว่าที่ช่วยแม่ค้าทำมาหากิน
ที่ช่วย ช่วยช่วยแม่ค้าพ่อค้าครับ ครับ จัดระเบียบยินยินดีให้ความร่วมมือทุกอย่างเลยครับ
เข้าใจคนจน ค่ะ
แต่ขอให้ได้ขายนะครับ อย่าไล่ ไล่แล้วตายแน่ ๆ เลยครับ ไม่มีที่ทำมาหากินครับ
ได้